คือไม่คือเสียงเขาแปลกๆอะไม่รู้ว่าร่างนี้
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ
เขาจำได้ป่ะเนี่ย
ชื่ออะไรครับ
ฮะ
หนูชื่ออะไรครับ
นั่นชื่อมีนาอุ้ย
มีนาเหรอ
ใช่
ลูกสาวมังกรเองฮะ
ลูกสาวมังกร
มีนานแล้วเมื่อไหร่จะมีใจให้พี่อะจ๊ะ
ทำไมนั่นคุยกับใครมาเนี่ยไม่เห็นตัวเลยอะ
มีนาแล้วเมื่อไหร่จะมีใจให้ผมอะครับ
มีใจ
เดี๋ยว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 เฮียลูกสาวผมอายุ12เองเฮียใจเย็นใจเย็น
ก็นิดหน่อยอ่ะ500แลกๆกันหน่อยได้ปะล่ะ
เพิ่งซื้อรถจริงๆเฮียเพิ่งซื้อรถจริง
ได้เลย
จีบได้ไหมครับ
บอกบิลลี่ไอ้บิลลี่พี่เสร็จละ
บิลลี่พี่เสร็จแล้วนะ
อืมแป๊บนึงผมจะเสร็จละ
โอเคครับ
เสียงไม่ชินเลยเว้ย ป่ะ
ไปเดินไป
เอามา
เดินหน้า
อ๋อลืม
เดินหน้า W ไปขึ้นรถ F เออสวย
วันนี้ไปไหนต่อเลย
อะไรนะ
วันนี้ไปไหนต่อ
เดี๋ยวน้องมาไปขายของ เดี๋ยวมาดูถามอาเฉินเจ้าชู้เหมือนพี่แบงค์ไหมครับ
โอ้
ตอบความจริงเลย
พูดวันนี้ก็ไม่หมดหรอกทุกคน
เฮ้ยมันมี
หมายถึงความดีไง
อ๋อเออ
ความดีหนึ่งหน้าอีก99หน้าก็คิดเอาเอง
นี่เอามาขายตรงนี้
ประวัติความดีเหรอ
มาทำมือเป็นรูปตัวอีที่หน้าคนนี้
ความเลวน่ะ
เอาเหรอ อ้าวเดินไปขายที่กูเออเดินไปขายกด E
นี่คนนี้เลยคนนี้เลย
คนนี้ใช่ไหมอ่ะ
เดินไปใกล้ๆก่อนดิให้มันขึ้น E ขึ้นก่อนดิ
อ๋อ
ถ้ามันขึ้น E แล้วเนี่ยกด Enter สวย เยี่ยมแบบนี้อะไรเยี่ยมเลย
เนี่ยคุณผู้หญิงเอาเงินให้ผมเลยครับ
ได้ค่ะ
765ครับ765
คนนี้ใช่ปะที่เขาเนี่ยต้องเอาตังค์ปะ
ใช่
แต่ว่าพี่บิลลี่เก็บตังค์แล้วนะ
โอเค
โอเคเนี่ยคุณผู้หญิงแล้วจะไปอ่ะเดี๋ยวคุณเอารถผมไปทำกับเฮียผมเลยเดี๋ยวผมหารถไปเอง
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวไม่อยู่ค่ะ
แต่ว่าต้องทำสองรอบไม่ใช่เหรอ
อ่าคุยกับเฮียแล้วค่ะ
อ๋อเหรอโอเคครับงั้นเดินทางดีๆนะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไอ้แหลม แหลม แหลม
แล้วเราจะรู้ไหมเขาซื้อเสร็จแล้วอะ
แหลม
อะไร
เราจะรู้ว่าเราขายเสร็จแล้ว
เขาพูดว่าอะไรอ่ะ
เฮียขอ500
เรายังไม่ขายอะไร
ฮะ
ยังไม่พูดอะไรเลย
อะไรนะพูดอะไรเหรอ
อืม
เดี๋ยวคนที่คุยเองเดี๋ยวเสียของหมด เดี๋ยวเขารู้ว่าเป็นผู้หญิงก็จบเลย โอ้ย
ไปกดไปกดไปกด
หาเงิน 1,000 นะ
คุณแล้วเงินน่ะ
ให้ให้
ให้ผมมาแล้วเฮียก็ให้ผมมาแล้ว
อ๋อโอเค
ค่ะ คุณคะแต่ว่าเงิน1,000ที่จะเอาอะ ตอนนี้มีแค่500ได้ไหม
ตุกติกละตุกติกละ
ไม่ตุกติกอันนี้เรื่องจริงค่ะ
งั้นโทรศัพท์มา
ฮะโทรศัพท์มันต้อง2,300อ่ะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น งั้นเอามาก่อน500แล้วผมเจอคุณรอบหน้าผมเก็บ1,000
เก็บอีก500ได้ไหมคะมีนา
ไม่ได้ครับ
งั้นหนูติดไว้1,000ได้ไหมคะหนูเอาให้
โอเคได้งั้นคุณติดไว้นะ
หนูขอทำงานก่อนได้ค่ะ
ได้ ผมคิดดอกเป็นวันแล้วกัน
อ่า
เอาก็เผื่อคุณทำงานช้า
ไม่ช้า
อ่ะโอเคงั้นก็ผมคิดดอกแล้วกันวันละ500คุณต้องคืนผมพรุ่งนี้ถ้าคืนพรุ่งนี้จะเป็น1,500แต่ถ้าคุณเอาไปคืนอีกวันซืนก็จะเป็น2,000
มา งั้นหนูคืนวันนี้เดี๋ยวหนูไปขอยืมคนอื่นให้
ล้อเล่นคุณเห็นผมเป็นคนใจร้ายขนาดเลยหรือไง <coughs> โอเค
งั้นหนูต้องให้เท่าไหร่อ่ะ
พันเดียวพันเดียวพันเดียว
โอเคแป๊บนึงนะคะ
ก็เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้คุณจะมาคุณค่อยมาเอาคืนพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
โอเคนะตามนั้นแหละ
ให้ ค่ะ
ได้มาคุยยาวไงแต่คุยไม่รู้เรื่องหรอก
สวัสดีครับ
อ่ะคุยกับมันนี่
อันนี้ใครอะ
คุยเลย
สวัสดีครับ
ทำ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ฮะ เฮีย
พอดีว่าแบบไม่สบายอะฝุ่นติดคอครับ
อ๋อเสียงเฮียเปลี่ยนมากนะ
อ๋อช่วงนี้ไม่สบายนิดหน่อยเจ็บคออะ
โอเคฮะ
ทำเสียงใหญ่หน่อยดิ
โอเคฮะเดี๋ยวรอให้เฮียเสียงเฮียกลับไปปกติแล้วกันเดี๋ยวผมก็มาคุยด้วย
โอเคครับ
โอเคฮะ
ฮะ
ถามมันมีตังค์ปะ
เฮ้ยเฮ้ยหนุ่ม
ครับ
เองมีเงินเปล่า
ขอ 500ดิ
ขาตั้งแต่ประเทศเลยเฮีย
ขอ500ได้ปะ
ซื้อรถไปแล้วฮะเรียบร้อยตอนนี้เหลือ0 บาทฮะ
จริงเปล่า
จริงผมเคยโกหกเฮียเหรอ
ให้คนเปล่า
ฮะ
ต้องให้คนเปล่า
อะไรนะ
เองตุกติกอะเองมานี่ดิ
ได้ได้ได้
ป้าคุยกับใครอ่ะป้าคุยกับใครอ่ะ
อันนี้เฮียเฉินนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
นั่นไม่เห็น ใครยี่ฮะ
อืม
ใครคะไม่เห็น
ไม่คือไม่คือเสียงเขาแปลกๆอะไม่รู้ว่าร่างนี้
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ
เขาจำได้ป่ะเนี่ย
ชื่ออะไรครับ
ฮะ
หนูชื่ออะไรครับ
นั่นชื่อมีนาอุ้ย
มีนาเหรอ
ใช่
ลูกสาวมังลูกสาวมังกรเองฮะ
ทำไมเราจะ
ลูกสาวมังกร
มีนานแล้วแล้วเมื่อไหร่จะมีใจให้พี่อะจ๊ะ
ทำไมนั่นคุยกับใครมาเนี่ยไม่เห็นตัวเลยอ่ะ
มีนาแล้วเมื่อไหร่จะมีใจให้ผมอะครับ
เดี๋ยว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 เฮียลูกสาวผมอายุ12เองเฮียใจเย็นใจเย็น
มีใจ
ก็นิดหน่อยอะ500แลกๆกันหน่อยได้ปะล่ะ
เพิ่งซื้อรถจริงๆเฮียเพิ่งซื้อรถจริง
อาเย้ย
เขาไม่มีตังค์อะที่เรา
บอกว่างั้นเอาตัวมาขัดดอก
งั้นเอาลูกสาวเองมาขัดดอกแล้วกัน
ฮะ
เอาลูกสาวเองมาขัดดอกแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียลูกผมอายุ12เฮีย
อุ้ย
เฮียใจเฮียพาผู้เยาว์นะเฮีย
ไม่พากหรอกนิดหน่อยกระดูกมันอ่อน
อืมกระดูกไม่ใช่กระดูกอ่อนแล้วเฮียอย่างอื่นน่าจะอ่อนแหละ
อะไรอ่ะ
ช่างมาเถอะช่างมาเถอะ
อืม
เดี๋ยวจะไอเอานะเฮียนะไอเป็นคุกคุกคุกเลยนะเฮีย
ป้าเขาจะเที่ยวนอน
แต่เฮียอาจจะไอคอกคอกก็ได้นะ
ไอ้คุกขี้คุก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 
ว่าแต่ลูกเองเขาเป็นไรอะเสียงอะ
น่ากลัว
เขาอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
เขาเป็นอย่างเงี้ยแหละดื้อๆหน่อย
ดื้อๆอะงั้นก็ต้องมาอยู่กับเฮียแล้วมั้ง
อืม
เฮียจะได้คำหลาบให้ไง
อืมไม่ดีมั้ง
ศัพท์เก่ามากคำลาบ
เฮียลูกน้องเฮีย
คำหลาบ
ใช้ศัพท์เก่ามาก
เขาล็อกเหมือนยายด้วยอ่ะ
หนูไม่อยู่กับเฮียไหม
ฮะ
หนูไม่อยู่กับเฮียไหม
แล้วไม่เห็นใครเลยอ่ะ
บ้านเฮียมีหนมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียใจเย็นเฮียใจเย็น
เนี่ยมุกหลอกเด็กปีพศไหนเนี่ยเจอเขากินขนมที่บ้าน
แม่
ไม่เหมือนที่รักไง
เออ
ลูกน้องนุ่งก็ไม่เว้นนะ
อ๋อสมัย ไปดู Netflix ห้องเฮียเปล่า
ป้าคุยกับใครวะ
ก็คุยกับหนูอะลูก
ฮะ แล้วไม่เห็นใครเลยสักคน
อ้าวจริงเหรอ
อืมเขาไม่เห็นไม่เห็น
หนูไม่เห็นเขาเหรอ
ไม่เห็น
ตัวเฮีย ไม่เห็นตัวเอง
ใช่เหรอ
งั้นตาหนูน่าจะไม่ดีแล้วล่ะ
โอ้ยจะตาบอด
บอกว่าเฮียอยู่ในใจหนูไง
ไม่หนูลองเปิดใจดูดีๆ
ไปนั้นมา ฮะ
เฮียอยู่ในใจหนูตลอดอะ
แหลม แหลม ไอ้แหลม
แป๊บโอ้โหมันเปิดโทรศัพท์มันพูดไม่ได้ว่าไงว่าไง
แหลม แหล แหลมช่วยด้วยเฮียจะเล่นลูกกูแล้ว
ว่า โอ้โหเฮีย ไม่ได้เลยเฮ้ย
สวัสดีสวัสดี
เดี๋ยว
สวัสดีครับ ว่าแต่เองอะ พอจะมีสัก500ไหม
ผมโดนไปละ
อ่ะค่าถามมันมีไหมเนี่ย
ไม่มีครับ
แน่เปล่า
ขอโทรศัพท์หน่อย
เงียบนะเงียบนะ
ไม่มีได้ใจไม่มี
แน่เปล่า
แน่เพิ่งให้ไปรีบเป็นสองเป็น500 นะเมื่อกี้
แล้วต้องมองก่อนนะมองไม่เห็นใครเลยอะป้า
เพิ่งให้บิลลี่ไปเหรอ
ได้ไปแล้ว 500 หมดแล้วเนี่ย
หนูไปตอมอก่อนหน่อยปะ
โอเค ไม่เคยมีเลยเลย
เดี๋ยวมีเดี๋ยวช่วยแน่นอนเฮียไม่ต้องห่วง
เรื่องเสียงตัวเองไงถ่ายตามไม่ได้ไปรู้ไหม จัดการเองเฮ้ย
ก็บอกว่าเล่นไม่ได้
เฮ้ยไม่เป็นเสียงนะได้ตังค์แล้ว
ให้บิลลี่ไปแล้วอ่ะ
ไอ้บิลลี่ไปไหนแล้ววะ
ไปแล้ว
ไอ้มังกรเดี๋ยวเจอกัน
ครับเฮีย
ไปบิลลี่
โอ้
เอา ขาอ่อนเหลือเกินนะ
อืมนิดหน่อย
ไป
รอบนี้เราไปลองทำกระหล่ำบ้างไหม
จบละ
อย่าพึ่ง
เผื่อเจอคนใหม่
พี่คะ
เฮ้ยเดี๋ยว ว่าไงคุณเบค
ขอเบอร์ไว้หน่อย
ๆเบอร์เฮีย
69236ครับ69236ไม่ก็น่าเป็นเสียงสาคนมันไม่ค่อยไอ้นี่ไง คนมันไม่ค่อยให้ไง
เอ้า <coughs>
<coughs> ขอตังค์หน่อยดิไม่มีโทรศัพท์
เอ้า นี่เมียดำนี่
ใช่ ขอตังค์ไม่คุยแล้วลองทำกระหล่ำบ้างไหมเฮีย
ได้นะ
เผื่อเจอคนใหม่ๆบ้าง
ดีดีดีไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว แต่กะลำมันจะเปลืองน้ำไอ้นี่หน่อยใช่ไหมมันจะเปลืองน้ำมันหน่อยใช่ไหม
เดี๋ยวน้ำมันนิดหน่อยใช่เดี๋ยวไปแวะเติมข้างบนได้
<coughs> ได้อยู่ เออ ไม่เดี๋ยวรอช่วงที่มันไม่ต้องฟาร์มอ่ะเดี๋ยวผมค่อยให้สามาเล่นน่าจะสนุกกว่าตอนนี้มันเป็นช่วงฟาร์มครับสาทำอะไรไม่ค่อยเป็นผมไอ้คุยได้อย่างเดียว เยี่ยมพอว่ะ37583 <coughs> เมื่อกี้น้ำอุ่นช่วยได้พี่ เหรอ เออ อ๋อมีเหรอ ฟิชเชอร์แมนกับ <coughs> อันนั้นอะไรดีกว่านะเจง อะไรนะ
ทำไม
กับสเต็ปซิลอ่ะ
ความนะไม่ต้องคนกินอ่ะ
เออ น้ำมะนาวช่วยได้เหรอ <coughs> กินน้ำเงี้ยวหนักเลยสัตว์ เออเจ็บคอไม่เจ็บคอที่หมายแต่มันไหวแหละไม่ใช่ปัญหาแต่ผมไม่ได้เปิดกล้องนะครับไม่ได้เปิดกล้องนะคนดูไม่ได้เปิดกล้องนะ โอ้ยเหี้ยเอ้ยสเต็ปซิลพี่ เออแต่ต้องดูสเต็ปซิลมากินนะระหว่างฟิชเชอร์แมนกับสเต็ปซิลอะไรหายดีกว่ากันวะคนดู ฟิชเชอร์แมนกับสเต็ปซิลอะ ลีโอเออนี่ลีโอหายจริง คอหายไปเลยทีนี้ ซิฟฟี่เม็ดเดียวเอาอยู่ น่าจะคอยหาย
เป็นคนติดโซเชียลนะเล่นโทรศัพท์ตลอดทางเลย
ไม่เราจะเอาเงินโอนมาให้ไง
อ๋อ เฮ้ย ยังฮาเล่วะ
อย่าเตะมันเชียวนะโดนปืนยิงเลยนะ
<laughs> ของจริงด้วยเลยพวกนี้
แดกเหล้าเพียวหายผมไม่ได้กินเหล้าเลยผมแพ้เหล้าเลยคนดูผมกินเหล้าแล้วแม่งหายใจไม่ออก โคตรกำเลยเพิ่งจะเป็นตอนโตเนี่ยพอกินแล้วกดแม่งเป็นกรดไหลย้อนอะพอกินแล้วกรดไหลย้อนขึ้นหายใจไม่ออกเกือบตาย อุ้ยคนทำเยอะแล้วเนี่ย
สัตว์ชาวแก๊ง
ใครอะ
ไม่รู้ <laughs> ผมก็มาพร้อมพี่เลยผมอยู่รู้ได้ไงเรา
ไอ้เหี้ยคนอย่างเยอะเลย สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮียเฉิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมียกูนี่หว่า ไอ้ถึง
จ้า
พี่ขอกระหล่ำ10 ลูก
ไอ้บิลลี่ของนั้นน่าเกลียด
ว่าไง
เพิ่งมาเอง
ไอ้ถึงพี่เฉินขอ15
ฮะ ฮะ มีไม่ถึงอ่ะ
มีเท่าไหร่
มี10
มีเท่าไหร่นะ
10
เฮ้ยตอนนี้เราทำงานกับใครเดี๋ยวถึง
อัน นี่ไงพี่แหลบ
เอ้า
พี่โอน
นี่อาแรปเหรอไหนอาแรปอะ
เฮียเฉินผมขอกระหล่ำสักลูกเลยเฮีย
<laughs> โอ้ไอสัตว์ใจคอมึงกูเพิ่งมาอันเดียวมึงก็เอากูเลยนะ ได้มีปัญหาไหนเองอยู่ไหนอะ
เลขกระเป๋า132ครับ
มึงเอาจริงเหรอเนี่ย
ใช่เอาด้วย
ต่อเบอร์อะไร
อันเดอร์หนึ่งครับ
132ครับ
โอเคนี่ขอถึงลูกหนึ่งอ่ะใครเอาอีก
อ๋อ
ชื่ออะไร จำไว้ของไปเท่าไหร่อ่ะกูจะเอาคืนมากกว่าเดิม
คิดดอกเบี้ยไหมครับ
มี
งั้นเอาขึ้นนะครับเลขอะไร
โอเค5 ลูกครับ
ไปอย่ามาดันไป
363ครับถึง
ไป
10 ลูกนะคืน
5 5 5
ไม่10ครับ10 10 10